สวัสดีเพื่อนๆชาวขอบตาคล้ำกลางคืนไม่หลับไม่นอน วันนี้ PANDA มีเทคนิคจะมาสอนเพื่อนๆตามที่เพื่อนๆได้ request PANDA กันมานะครับ ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีนะครับที่เพื่อนๆหลายคนตอนนี้สนใจที่จะฝึกฝนในโหมด speed วันนี้ PANDA จะมาสอน Burst Charge หรือถ้าเรียกชื่อตามผู้คิดค้นเทคนิคนี้นั่นก็คือ Axin Drift Burst Charge มี 2 แบบ 1 คือแบบปกติและ 2 คือแบบ Super Optimal วันนี้ PANDA จะพูดถึงแบบแรกเท่านั้น ส่วนแบบที่ 2 จะสอนในคลิปถัดไป การ Burst คือการแกล้งหยุด drift แต่ยื้อไว้ไม่ให้ drift หยุด ที่สำคัญถ้าทำแบบถูกต้องจะยื้อ drift ไว้ไม่ไหว เรามาดูอันแรกกันก่อน หยุด drift คืออะไร การหยุด drift ก็คือการกดลูกศรตรงข้ามทิศทางที่เรา drift อย่างในกรณีนี้เป็นโค้งเลี้ยวขวา เพราะฉะนั้นทิศทางตรงข้ามก็คือปุ่มซ้าย เราจะกดปุ่มซ้ายเพื่อทำการหยุด drift หยุด หยุดเลย ต่อไปยื้อ drift คืออะไร ยื้อ drift เป็นขั้นตอนต่อจากการหยุด drift เป็นการกดลูกศรทางเดิมค้างไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ drift หยุด กรณีนี้ลูกศรทางเดิมก็คือลูกศรทางขวา หยุดยื้อ แล้วให้เพื่อนๆสังเกตความเร็วตอนที่กำลังยื้อนะครับ 306 ขั้นตอนแรกกดปุ่ม drift ให้นานกว่าปกติเล็กน้อย เพื่อให้รถหันหน้ามากกว่าปกติ ดูนะครับ ให้หัวรถหันหน้าเข้ากำแพงเผื่อไปเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 2 กดปุ่มทิศทางตรงข้ามเพื่อหยุด drift โค้งนี้เป็นโค้งเลี้ยวซ้าย ทิศตรงข้ามคือปุ่มขวา drift หยุด drift หยุด ถามว่ากดหยุดตอนไหน กดหยุดตอนหลอดไนตรัสเลยครึ่งหลอดเป็นต้นไป หยุด ขั้นตอนที่ 3 กดปุ่มทิศทางเดิมค้างไว้ เพื่อยื้อไม่ให้ drift หยุด โค้งนี้เป็นโค้งเลี้ยวซ้าย ทิศทางเดิมก็คือปุ่มซ้าย หยุดยื้อ หยุดยื้อ ถ้าทำถูกต้องจะยื้อ drift ไว้ไม่ไหว รอย drift จะหายไป พอเราสังเกตเห็นว่ามันหยุด drift แล้ว มี 2 ทางเลือก จะ cut drift หรือ cut charge แล้วแต่โค้ง หยุดยื้อ cut หยุดยื้อ cut drift หยุดยื้อคัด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  ต่อไปจะยากกว่าเดิมหน่อย อย่างที่ผมบอกตอนแรกว่าเราจะกดปุ่มหยุดตอนครึ่งหลอดเป็นต้นไป แต่บางโค้งมีลักษณะเป็นโค้งตัวยูยาวทำให้หลอดล้นมาตั้งนานแล้ว เราถึงจะเริ่มทำการ burst ตัวอย่างต่อไปนี้อาจจะมีการกดปุ่มนอกจากหยุดยื้อ แต่ไม่ต้องงง มันคือการปรับทิศทางเพื่อหาจุดหยุดยื้อที่ดีที่สุด drift ปรับมุมปรับมุม หยุดยื้อ ยื้อคัด drift ปรับมุม ปรับมุม หยุดยื้อ ยื้อคัด พอมันยื้อไม่ไหว มันหยุด drift เอง เราก็สามารถคัดชาร์จต่อได้ drift ปรับมุม หยุดยื้อ คัดชาร์จ คัด drift ปรับมุม หยุดยื้อ คัดชาร์จ คัด drift หยุดยื้อ คัดชาร์จ คัด drift หยุดยื้อ คัดชาร์จ คัด โค้งไหนกว้างๆ เราก็ยังยื้อต่ออีกรอบได้ drift หยุดยื้อ คัดชาร์จ หยุดยื้อ คัด drift หยุดยื้อ คัดชาร์จ หยุดยื้อ คัด โค้งไหนที่กว้างจริงๆ เราคัดชาร์จได้2รอบเลย drift ปรับมุม ปรับมุม หยุดยื้อ คัดชาร์จ หยุดยื้อ คัดชาร์จ คัด drift ปรับมุม ปรับมุม หยุดยื้อ คัดชาร์จ หยุดยื้อ คัดชาร์จ คัด และทั้งหมดนี่คือ Burst Charge แบบปกติ ส่วน Super Optimal Drift ผมจะสอนในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่าน ที่ติดตามและรับชม PANDA ตาดำ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย